เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน นั่งตามสบาย วางกายให้สบาย แล้วก็วางใจให้สบาย หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราว ถึงเราจะละไม่ได้หยุดไม่ได้ก็ขอให้หยุดได้สักนิดหน่อยก็ยังดี แล้วก็รู้จักวิธีการ รู้จักลักษณะของความรู้สึกตัว ฟังไปด้วยน้อมสำเหนียก ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆ <coughs> ลึกๆ ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสัก 2-3 เที่ยว กายของเราก็รู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะ ใจของเราก็จะสงบตั้งมั่นขึ้น พยายามฝึกให้เกิดความเคยชินทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย เราไปมองข้ามเฉยๆ ก็เลยไม่รู้เรื่องชีวิตของเรา ไม่รู้เรื่องจิตวิญญาณในกายของเรา จิตวิญญาณของเราเป็นธาตุรู้ ทั้งรู้ทั้งเกิดทั้งหลง เราถึงได้มาเจริญสติตามแนวทางของพระพุทธองค์ การสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่อง รู้กายรู้ใจ ทำความเข้าใจให้ถูกต้อง หยุดความเกิดของใจ คลายใจออกจากความคิด สร้างตบะสร้างบารมีให้เต็มเปี่ยม ฝึกฝนตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราแต่ละวันตื่นขึ้นมาจนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้ ในการทำความเข้าใจอยู่อย่างมีความสุข อยู่ที่ไหนก็มีความสุขทั้งกายทั้งใจ พยายามฝึกเอาอย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลา การทำบุญให้ทานทุกคนฝักใฝ่สนใจกัน การเจริญสติก็ต้องทำเอา ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์อริยบทไหน เราต้องรู้ใจของเราให้ได้เราก็ละกิเลสดับความเกิดของใจของเราให้ได้ละได้บ้างไม่ได้บ้างได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่ความเพียรของแต่ละบุคคลหลวงพ่อก็จะขอพูดตั้งแต่เรื่องเก่าของเก่า เพราะว่าเป็นต้นเหตุ ที่จะต้องเข้าไปศึกษาเรื่องใจเป็นต้นเหตุของการเกิด ถ้าไม่เห็นการเกิดไม่เห็นจุดเกิดไม่เห็นต้นเหตุก็ยากที่จะ เข้าถึงตัวจิตวิญญาณได้ไอ้เรื่องอื่นนั่นก็มีตั้งแต่เรื่องปลายเหตุเราต้องพยายามสาวเข้าไปให้ถึงต้นเหตุชี้เหตุชี้ผลจนใจของเรามองเห็นความเป็นจริงใจของเราปล่อยวางได้รู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วยหมดความสงสัยได้ด้วยนั่นแหละถึงจะอยู่อย่างมีความสุขถึงขนาดนั้นกายก็ยังเป็นก้อนทุกข์อยู่ดีๆก็ต้องพยายามกันนะเอาละวันนี้หลวงพ่อขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันนะ